สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแห่งชัยชนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงฟอร์มการเล่นอันน่าตื่นเต้นของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ 7 และสกอร์บอร์ดล่าสุดรวมถึงวิเคราะห์โอกาสของแต่ละทีมในการผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย มาเริ่มกันด้วยฟอร์มการเล่นอันน่าตื่นเต้นของนัดที่ 7 กันก่อน ปารีสแซงแชร์กแมง 4-2 แมนเชสเตอร์ซิตี้ ไปแอสเชพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลัง 0-2 กลับมาเอาชนะแมนซิตี้ในเกมที่ตื่นเต้นเร้าใจ แมนซิตี้ต้องรอจนถึงนัดสุดท้ายถึงจะผ่านเข้ารอบได้ อาร์เซนอล 3-0 ดินาโมซาเกร็บ เดอะกันเนอร์สอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ เรอัลมาดริด 5-1 เรดบูลซัลซ์บวร์ก ลอสบลังโกสอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ยิงประตูสุดเหลือเชื่อ เฟเอนูร์ด 3-0 บาเยิร์นมิวนิกพลิกแซงบาเยิร์นแพ้เกมนี้ เซลติก 1-0 ยังบอย เอซีมิลาน 1-0 จิโรนา อาร์บีไลซิก 2-1 สปอร์ติ้งลิสบอน ชัคตา โดเนส 2-0 เบรสและอินเตอร์มิลาน 1-0 สปาร์ตาปรากทุกทีมสู้กันอย่างดุเดือดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป มาดูกันว่าทีมไหนนำเป็นอันดับหนึ่งด้วยสกอร์สูงที่สุดตอนนี้ ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งชนะรวด 6 นัดมี 18 แต้มทะลุเข้ารอบแน่นอน บาร์เซโลนาอันดับ 2 และอาร์เซนอลอันดับ 3 อยู่ในโซนปลอดภัยเช่นกัน ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 25 มีแค่ 8 แต้มต้องสู้สุดใจในแมตช์ล่าสุดเพื่อเข้ารอบเพลย์ออฟ ยังบอยทีมบ๊วยยังไม่มีแต้มเข้ารอบแน่นอน มาวิเคราะห์โอกาสเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายกันดีกว่า เรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกอันดับดีแต่ยังต้องรักษาฟอร์มในนัดสุดท้าย แมนเชสเตอร์ซิตี้กดดันมากต้องชนะนัดสุดท้ายหวังว่าทีมอื่นจะเล่นดี การแข่งขันในรอบเพลย์ออฟดูเดือด ใครตกรอบก็มีโอกาสตกรอบ และนี่คือสรุปผลและโอกาสของแต่ละทีมที่จะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายคิดว่าทีมไหนจะเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายคอมเมนต์และพูดคุยกับเราได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ